และปีนี้ครับคนไทยจะได้เห็นกิจกรรมและเทศกาลต่างๆที่ขับเคลื่อนผ่านนโยบาย Soft Power ได้ชัดเจนมากขึ้น เมื่อวานนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์นโยบาย Soft Power แห่งชาติ เห็นชอบหลักการอุตสาหกรรมด้าน Soft Power สิบเอ็ด สาขาครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของอาหาร ศิลปะและเฟสติวัล รวมไปถึงเห็นชอบตั้งอนุกรรมการเพิ่มเติม ซึ่งก็มีคนดังในวงการบันเทิงเข้าร่วมด้วยครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ Soft Power แห่งชาติ ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ พร้อมกับกล่าวว่าในระยะแรกเริ่มเนี่ยนะครับประเทศไทยได้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมด้าน Soft Power เป้าหมายใน สิบเอ็ด สาขา และจะพิจารณาโครงการที่จะขับเคลื่อนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้ Soft Power ไทยนั้นเป็นที่รู้จักในระดับสากลมากขึ้นครับก่อนที่นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะเปิดเผยว่าที่ประชุมเห็นชอบโครงการอุตสาหกรรม Soft Power เป้าหมาย สิบเอ็ด สาขา ประกอบด้วยสาขาเฟสติวัล ท่องเที่ยว อาหาร ศิลปะ ออกแบบ กีฬา ดนตรี หนังสือ ภาพยนตร์ ละครและซีรีส์ สาขาแฟชั่น และเกม รวมถึงงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ทั่วประเทศ
ค่ะขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะประธานกรรมการพัฒนา Soft Power แห่งชาติ ก็มีการลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านภาพยนตร์เพิ่มเติมด้วยนะคะ มีการแต่งตั้งนี่บุคคลสำคัญตอนนี้ที่กำลังเป็นข่าวค่ะก็คือนายชานนท์สันตินธรกุลนะคะหรือว่านนกุลนั่นเองค่ะ
ครับ อืม แอปมา
แอปค่ะนะคะนักหวานใจของแอปใช่ไหมคะอ่ะนักแสดงชื่อดังเป็นอนุกรรมการ
ใช่
แล้วก็อีกหนึ่งคำสั่งนะคะ มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านละคร
ครับ
แล้วก็ซีรีส์เพิ่มเติม
อืม
ก็คือนายชูเกียรติศักดิ์วีรกุลหรือมะเดี่ยวค่ะ ผู้จัดละครและซีรีส์ นางสาวนงลักษณ์งามโรจน์ค่ะ รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท อาร์ เอส Multimedia and Entertainment จำกัด
ครับ
แล้วก็นายวรฤทธิ์นินกลม แกปเปอร์ค่ะ ก็เป็นผู้จัดและผู้กำกับละครซีรีส์วายนั่นเองให้เป็นผู้แทนสมาคมสนับสนุนวายไทยนะคะ
อืม